สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับ โอ้โห เข้าสู่ปีใหม่ใกล้แล้วนะครับ สงกรานต์ตุไทยนะ จะได้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีเปลี่ยนแปลง ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะรวยมาก บางคนอาจจะเหนื่อย บางคนอาจจะมีอุปสรรคติดขัดนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะครับ คุณจะมีโชคลาภมีเงินมีทองนะ ทั้ง 12 ราศีเนี่ย นะครับ อิทธิพลของดวงดาวที่จะย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวพฤหัส นะครับ คืองี้เพราะฉะนั้นไคลแม็กซ์นะพูด accent ไม่ถูกนะ <laughs> ในช่วงจังหวะนี้นะอาจารย์จะโฟกัสแค่ดาวพฤหัสกับอาทิตย์เท่านั้น นะครับ จะส่งผลต่อดวงชะตาทั้ง 12 ราศี จะทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ในชนสา นะครับ มันเข้าเกณฑ์พีควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสารา สุริยาต้องคูอาทิตย์พฤหัส จะเกิดโชคใหญ่ในชนสาสถาผล ลาภผลพูนทวีมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง มีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่มีทางนะครับ จะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเดชอำนาจบารมีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังอยู่ถึงสิ้นเดือนเมษายน 30 เมษายนนะครับ แต่ละดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยเป็นมหาอุดนะครับ ในวันที่ 13 เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนมันก็กี่วันนะก็ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ตีโดยรวมๆแล้วกันภายในเดือนเมษายน นะครับคุณจะต้องมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นโชคลาภใหญ่เข้ามาเงินทองจากการทำธุรกิจติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะประสบความสำเร็จ นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับก็เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ปีใหม่ไทยโอ้โหประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะครับวันมหาสงกรานต์ปี 2567 นะครับปีมะโรงนะครับเป็นวันเสาร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 นะครับในวันนี้ตามปฏิทินเนี่ยนะครับไดอารี่โหรของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ววันนี้ห้ามทำการมงคลเพราะเป็นดีถีมหาสูตรนะครับเป็นปกติมาสอธิกาวาสอธิกะสุริทินเวลา 22:17 น. 24 วินาที เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ชื่อมโหธรเทวีทรงพระรัตทัดดอกสามหาวโอ้โหหาวเดียวก็หลับแล้วนะ แก้วนินรัตเป็นอาภรณ์พัดสาหารเนื้อทรายพาดขวาทรงจักรพาดซ้ายทรงตรีศูล เสด็จสายญาติลืมเนตรมาบนหลังนกยุงนะครับเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1386 วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 02:15 น. 00 วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพระราชเทวีและหมู่นางพระสนมราชบริพารจะประกอบไปด้วยสุขและสมบัติทั้งปวงคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นจะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงและจะเกิดโจรผู้ร้ายและจะเจ็บไข้นัก คำพยากรณ์วันเนาปีนั้นข้าวจะตายฝอยจะได้ยินเสียงคนต่างภาษานะครับอาจจะได้ยินเสียงฟุตฟิตฟอร์ไฟดิดิดับบุกอะไรประมาณนี้นะครับหรืออูจีอูจีนะครับนะท้าวพญาจะร้อนใจนะคำพยากรณ์เกี่ยวข้องกับน้ำนักขราชให้น้ำ3ตัวฝนแรกปีมากกลางปีงามปลายปีน้อยแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ5ชื่อวิบัติข้าวกล้าในภูนาจะเกิดกี่มิชาติด้วยแมลงได้ผล1ส่วนจะเสีย5ส่วน เมืองจะเกิดยุทธสงครามอ้าวอีกแล้วเหรอจะประหารชีวิตจะพินาศจากกันจะชิบหายเป็นอันมากนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหาร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเกิดยุทธสงครามโอ้โหเหมือนสมัยตอนนั้นลุงตู่ใช่ไหมปี65ให้คุณดูปี65เลยว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ FC แฟนคลับของมฤตผาดาวทุกคนประสบความสำเร็จมีแต่โชคลาภเงินทองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในดวงชะตาเนี่ยแหมปีใหม่เนี่ยคุณจะต้องมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาใช่ไหม ดวงชะตาคุณเนี่ยก็ขอให้มีเงินมีทองเข้ามา นะครับแต่สิ่งที่ต้องเตือนต้องระวังเลยนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุนะระวังการลื่นหกล้มตกบันไดนะครับอุบัติเหตุต่างๆทำให้คุณเสียทรัพย์หรือมีปัญหาด้านสุขภาพได้ นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็จะย้ายราศีเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยในวันที่ 2 เมษายน 2567 นะครับในดวงชะตาช่วงเวลา 14:28 น.นะครับอิทธิพลดาวศุกร์นี้เข้าสู่ภพวินาศนะครับเป็นมหาอุดเป็นพินทุบาทการเงินของเจ้าชะตามักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับควรนำเงินไปลงทุนทำธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งนะครับจึงจะดีนะแล้วชีวิตคุณก็จะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับหรือดวงชะตาเจ้าชะตามีเกณฑ์การที่จะจ่ายเงินใต้โต๊ะจ่ายเงินลับๆนะครับส่งผลที่ดีความมั่นคงในระดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับแต่ในเรื่องของความรักของคุณก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะศุกร์เสียเป็นวินาศความรักมักจะเสียนะก็ต้องอดทนนะครับอาจจะมีปัญหาเกณฑ์การฟ้องร้องการหย่าร้างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับก็ต้องใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์นะครับถือว่าดวงชะตาในช่วงนี้ในความรักคุณลึกลับซับซ้อนนะครับบางคนต้องระวังการเป็นเมียน้อยด้วยนะ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงต้องตรวจสอบเช็คก่อนว่าเอ้ยใช่ไม่ใช่วะโสดจริงไม่โสดแท้โสดจริงอะไรเงี้ยนะต้องดูหน่อยนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีนะครับมาทับกุมลัคนาชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะครับดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำรู้ธรรมลือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายหอจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จะสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธากันทั้งแผ่พันจิตโอบโลมมิไหวจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นเผื่อเนื้ออินการ ผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีนะครับ ใช่ไหมบางคนบอกมีครับถ้าคุณทุกข์มีแสดงว่าดาวอาทิตย์คุณเป็นอุตสาหะกุมรักหรือเหตุผลหลายประการมันแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะแต่ชีวิตคุณก็จะมีความมั่นคงในช่วงนี้คุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับสิ่งที่ดีใหม่ๆทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงนะครับ บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกก็ได้ นะหรือบางคนเนี่ยนะครับถ้าคุณ มีครอบครัวแล้วช่วงจังหวะนี้ลูกหลานคุณเนี่ยจะอยู่ติดกับคุณเป็นพิเศษ นะครับ นะ ต่อมามาพูดถึงดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนี้จะย้ายราศีนะครับในวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับเวลา 14:46 น.เนี่ยนะ เมื่อกี้อาทิตย์ย้าย 13 นะครับก็ช่วงสงกรานต์นะลืมบอกว่า นะอันนี้มาพูดถึงดาวเกตนะเกตย้ายเนี่ยนะครับช่วงบ่าย 2:46 น.เกตเข้าสู่ภพลาภะ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมักจะสนใจในเรื่องของศาสตร์เร้นลับลี้ลับเช่นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์นะครับมักจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของเก่าของโบราณคุณมักจะมีความเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเลข9จะเป็นเลขที่นำโชคลาภให้กับคุณ นะครับและตอนนี้เลข9นะครับตั้งแต่วันที่22 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะร่วมกับดาวเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข7997เอาแกใหม่แก แหมเลขเทพเจ้าไฉสิงเยี่ยของอาจารย์เนี่ยสุดยอด แหมถ้าคุณเนี่ยนะได้บูชารูปเทพเจ้าไฉสิงเยี่ยของอาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะคำนวณเหินดาวให้นะครับตำแหน่งดาวที่รูปเทพเจ้าท่านไปติดเนี่ยนะครับในตำแหน่ง6คุยเนี่ยนะคุณจะมีโชคลาภประสบความสำเร็จเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะอันนี้ต่อมานะครับมาพูดถึงดาวพระอังคารดาวอังคารนี่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับย้ายในวันที่ 23 เมษายน 2567 เวลา 17:10 น.เนี่ย นะครับอังคารย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรอย่างที่บอกนะเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับคุณมีเกณฑ์การเดินทางเนาะแต่เป็นในสถานที่ต่างๆคุณก็จะมีความสุขนะให้ระวังในเรื่องของการลื่นหกล้มเป็นสำคัญ นะตนุเป็นวินาศเนี่ยหมายถึงในดวงชะตาคุณจะเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายไม่ค่อยชอบมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรกับใครนะครับหรือดวงชะตาคุณในช่วงนี้เป็นมักจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆนะครับเพราะฉะนั้นบริหารชีวิตของคุณให้ดีนะแล้วดวงคุณเนี่ยนะครับในการประกอบกิจการกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับควรกระทำแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หรือดวงชะตาคุณควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีของชาวลัคนาราศีเมษนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงดาวพระศุกร์นะดาวศุกร์นี่ก็จะเดินครั้งที่2นะครับโอ้เสิร์ชวิ่งเร็ววันนี้เดือนนี้เนี่ย2ครั้ง นะในวันที่ 27 เมษายน 2567 เวลา 6:18 น.ศุกร์เข้ากุมลัคนาหมายถึงการเงินวิ่งเข้าหาคุณ แต่ดันเป็นประ นะครับการเงินคุณก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นที่จริงเนี่ยการเงินคุณเนี่ยมีเกณฑ์การรายจ่ายนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องวางแผนด้านการเงินอย่างต่อเนื่องจึงจะดีนะครับเพราะคุณจะมีรายจ่ายเยอะในช่วงระยะเวลานี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่งเท่านั้น นะครับคุณจะไปหวังให้คู่ครองมาดูแลคุณอย่างเต็มที่เลิศเลอ perfect ฝันไปเถอะนะเขาจะดูแลให้คุณเนี่ยในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นควรให้อิสระในความรักนะครับไม่ควรไปตามจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปให้เป็นอิสระเข้าไว้ดีที่สุดนะ มาพูดถึงดาวต่อมาที่สำคัญเลยดีกว่าก็คือดาวพฤหัสบดี นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะลืมบอกไปตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนอาทิตย์เข้าเจอพฤหัส คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีนะครับในช่วงเดือนนี้นะก็ขอให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามานะครับและพอ 30 เมษายนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยช่วงเวลา 12:45 น.เนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็เข้าสู่ภพการเงิน นะเครดิตหรือความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาส่งผลให้มีรายได้เข้ามากับตัวของเจ้าชะตาเอง นะครับคุณจะได้เข้ามาอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับและคุณดวงชะตาคุณจะมีเงินลับๆจะมีความสำเร็จด้านการเงินแล้วก็จะมีเงินลับๆเข้ามาเงินลับแรกไม่รู้นะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แล้วคุณก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะก็ขอให้คุณโชคดีนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญดวงชะตาพระจันทร์จะดับก่อนในวันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 01:25 น.เนี่ยนะคุณก็นอนหลับพักผ่อนให้มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นพระจันทร์ดับอยู่ที่ไหนอยู่ที่ราศีมีนครับ ให้ระวังเรื่องของความเสียหายปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับคุณก็ต้องล็อกประตูหน้าต่างให้ดีนะระวังโจรผู้ร้ายจี้ปล้นของหายนะอุบัติเหตุต่างๆหรืออาจจะไม่สบายก็ได้ นะครับต่อมาพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์เพ็ญในวันที่ 24 เมษายน 2567 เวลา 6:21 น.จันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีตุลนะครับในภพปัตตนิคุณจะดีในเรื่องของความรักคู่สัญญาหุ้นส่วนต่างๆก็ขอให้คุณโชคดีนะชาวราศีเมษแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปนะครับดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับซึ่งมีความแม่นยำมีความละเอียดเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ก็แบ่งไปอยู่ในคลิปดูดวงรายสัปดาห์นะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวต่างๆนะคุณก็ติดตามรับชมรับฟังได้นะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ